สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ
สวัสดีครับผมเอกครับ
วันนี้เราอยู่กับรายการ
รายการอะไรเอาอย่านึกนาน
เรียนจากโรงนะครับ <laughs> ที่ต้องนึกนานเพราะว่าเป็นรายการใหม่ที่เราก็เพิ่งตั้งชื่อกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ
<laughs>
รายการนี้ต้องพูดก่อนว่าเป็นรายการที่เกี่ยวกับมุมกล้องของหนังของภาพยนตร์ของเพลงของ
เออ
MV อะไรเงี้ยเราก็จะจับมาคุยกัน โดยไม่ได้คุยกันเปล่าๆปี้ๆนะครับ เราก็จะคุยกันแบบคนที่มีความรู้หน่อย
เออใครว่ามีความรู้
จาก มึงไงเอกไอสัตว์
อ้าวเหรอ
จาก background ของเรานะครับ เอกเนี่ยเอกก็เป็นอะไรนะตำแหน่งมึงกูขออีกทีดิ
<laughs> เป็น Layout Artist Visual Artist
ซึ่งตำแหน่ง
ของงาน Animation
มันไม่ mass อะจำยาก
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าเอกเนี่ยทำด้าน production เกี่ยวกับอารมณ์ของภาพของมุมกล้อง
อ่า
อะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเรามาลงลึกกัน โดยรูปแบบรายการของเราเนี่ยก็จะจัดแบบเอามุมกล้องของหนังเรา capture มา1ภาพ ซึ่งภาพที่เห็นก็จะอยู่ใน cover ของปกที่คุณฟังอยู่นะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็จะเป็นปกยาวๆนะ ถ้าเป็นใน Spotify ก็จะเป็นปกที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก่อนที่จะฟังเนี่ยรบกวนย้อนกลับไปดูว่าวันนี้เราพูดถึงปกของเรื่องอะไรกัน
อ่า
ประมาณนี้นะครับ คอนเซปต์รายการก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆ โดยเอกเนี่ยเขาจะมาสอนมาแทรกความรู้ ที่มีประสบการณ์แล้วก็ผ่านงานในส่วนนี้มาโอเค เราเลยชื่อรายการว่าเรียนจากโรงนะครับ เพราะว่าเราเอามาจากคำว่าโรงภาพยนตร์ไม่ใช่โรงศพนะ
<laughs>
เราไม่ได้เรียนจากศพ เราไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ มุมกล้องจากหนังโรงภาพยนตร์นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับมุมกล้องในวันนี้นะเอกมีภาพจากหนังเรื่องอะไรมานะ
อืม ก็เป็นหนังเก่าสุดคลาสสิกนะครับผมเป็นเรื่อง The Matrix นั่นเองนำแสดงโดย Keanu Reeves นี่
หน้าเหมือนกูอ่ะจริงๆอ่ะ
เฮ้ยหน้าเหมือนมึงเหรอ
อ่ะผ่านไปอ่ะหนังนี่ปีพศอะไรนะจำได้ปะ
น่าจะยุค90น่ะ
โคตรเก่า
90 ปลายๆจำไม่ได้ใช่ภาคแรกมันออกแถวๆนั้นแหละ98มั้งจำไม่ได้
เรื่องย่อของมันเป็นยังไงนะ
เรื่องมันก็ล้ำใช้ได้เลยนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้โลกที่เราอยู่กันทุกวันเนี่ยมันคือความฝันทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรจริงสักอย่าง เป็นความฝันที่สร้างโดยหุ่นจักรกลในโลกจริงอีกทีหนึ่งเพื่อที่ให้มนุษย์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องจักรกลในโลกจริงจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในโลกของความฝันที่มันก็เขาเรียกว่าโลกแมทริกอะนะประมาณนี้
ซึ่งมาดูตอนนี้มันก็ยังถือว่าล้ำอยู่นะในหนังเรื่อง The Matrix เนี่ย
ใช่ๆตอนนี้เรากำลังสร้างภาค4อยู่ด้วย
มันมีทั้งหมด3ภาคใช่ไหม
ใช่
ฉากที่ทุกคนน่าจะจำได้ถ้าเคยดูได้เป็นฉากไอ้หลบกระสุนที่เป็นตำนานเด็กๆทุกคนต้องผ่านท่านี้มาก่อน
เฮ้
<laughs> เด็กผู้ชายต้องเล่นกันมาก่อนท่านี้
<laughs> <laughs> วันนี้ภาพที่เราจะเอามาให้ดูก็อย่างที่เห็นในปกนะฮะเราก็มาคุยกันภาพนี้กันก่อน
มุมกล้องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือมุมกล้อง
อันนี้ถ้าเราจัดตามประเภทขนาดเฟรมเขาเรียกว่า Extreme Long Shot บางที่เขาก็อาจจะเรียกว่า Extreme Wide Shot Wide ที่แปลว่ากว้างอะเรียกได้2อย่างแต่ว่ากูจะติดปากว่าเป็น Extreme Long Shot ลักษณะภาพก็คือเป็นภาพกว้างขนาดของตัวละครขนาดของคนที่อยู่ในเฟรมเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวเล็กๆเลยเต็มตัวประมาณนี้
อันนี้คือความหมายของมุมกล้อง Extreme Long Shot ด้วยป่ะลักษณะของภาพมันจะเป็นแบบแนวกว้างๆเป็น landscape ไหม
ใช่ landscape ก็นับเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เป็นชื่อที่มาของ Extreme Wide Shot หรือ Long Shot Long Shot ก็คือถ่ายจากระยะไกลนั่นแหละประมาณนี้
ที่กูจะถามก็คือ Extreme Long Shot เนี่ยมันใช้ในการเล่าเรื่องแบบไหนบ้างมันมีความหมายแฝงยังไงบ้าง
ฟังก์ชันของ Extreme Long Shot แบบนี้ก็คือเราจะเจอได้บ่อยในช็อตที่เป็นช็อตเปิดฉากนั้นๆอย่างเช่นถ้าเนื้อเรื่องของหนังช่วงนี้มันกำลังจะเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานีตำรวจสมมตินะเขาก็อาจจะใช้ Extreme Long Shot เป็นภาพกว้างเนี่ยถ่ายสถานีตำรวจเลยเป็นการแนะนำสถานที่ก่อนให้คนดูเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนหรือว่าใช้เป็นภาพสื่อให้เห็นภาพโดยรวมของช็อตนั้นอย่างเช่นไอ้ภาพที่ผมหยิบมาให้ดูอันเนี้ยก็คือ ให้เห็นบรรยากาศให้เห็นภาพรวมว่า สองคนเนี้ยมันอยู่ในห้อง แบบนี้นะแล้วมันกำลังจะสู้กันละเตรียมจะสู้กันเห็น acting ของสองคนเนี้ยเตรียมจะสู้กันชัดเจน
อ๋อถ้าแบบนั้นเท่าที่กูเข้าใจก็คือ Extreme Long Shot เนี่ยก็จะใช้ในการ เล่าเวลาเปิดเรื่อง ให้เห็นถึง สโคปเห็นถึงขอบเขต ของภาพที่มันกว้างใหญ่หรือใช้ในการเปิดตัวอะไรที่มันเท่ๆได้ไหม
ก็ได้นะแต่จริงๆถ้าพูดว่าเปิดตัวอะไรที่มันเท่ๆอ่ะถ้าแบบนั้นน่ะเราจะใช้พวกช็อตที่เป็น full shot ก็คือเห็นเต็มตัวที่มันชัดเจนกว่านี้ซึ่งเดี๋ยวในตอนต่อไปเราคงได้พูดกันแต่ว่าลักษณะแบบนี้เราจะเปิดบรรยากาศของสถานที่นั้นมากกว่า
อ๋อเน้นบรรยากาศมากกว่า
ใช่
เราใช้ในการเทียบสเกลของตัวละครได้ไหมเขานิยมใช้กันไหม
เทียบสเกลตัวละครเหรอ
เออหมายถึงว่าสมมติว่าเป็นช็อตเปิดแล้วแบบตัวละครเดินมา3-4ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นสเกลที่มันระนาบในระนาบเดียวกันแต่ความสูงความอ้วนความเตี้ยไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันจะใช้เป็นจำแนกอะไรพวกนั้นได้ชัดเจน
ใช่อันนั้นก็ช่วยได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นกรณีแบบเปิดตัวกองทัพของฝั่งไหนฝั่งหนึ่งในเรื่องอ่ะก็เปิดด้วยภาพวายเลยเห็นกองทัพ
อืม
ทหารเป็นพันคนอะไรก็ว่าไป
อ๋อความยิ่งใหญ่ ของกองทัพมันนึกถึงสามก๊กเลยนึกถึงพวกหนังสามก๊กหนัง
เออ
Star Wars อะไรเงี้ย
Lord of the Ring เงี้ย เออ
แทรกนิดนึงก็คือปก The Matrix อันเนี้ย
อือฮึ
คือถ้าเป็นแบบเทคนิคการออกแบบมันจะเป็น symmetry เนาะ ที่แบ่งซ้ายขวาเท่ากันไอการแบ่งซ้ายขวาเท่ากันเนี่ยในแง่ของภาพยนตร์เนี่ยกูคิดว่า
อืมๆ
มันน่าจะช่วยให้คนดูเนี่ยลุ้นด้วยว่า ใครจะเป็นคนชนะ
มันขาดอำนาจกันอย่างงี้เนาะ
มีความเท่ากันอยู่ ต้อง
เออ
มาแบบมาลุ้นว่าใครจะชนะวะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบซึ่งกูก็คิดในอีกเรื่องหนึ่งว่าการจัดแบบ symmetry แล้วก็เป็นเส้นตรงแบบเนี้ย มันก็ให้ความรู้สึกที่มันหนักแน่นซึ่งมันก็ดูแบบมันเตรียมพร้อมที่จะสู้กันจริงๆอะ ต่างคนต่างหนักแน่น
Standby ใน ก็ได้หลายความหมายมากเลยนะอย่างอาชีพ Layout Artist ของมึงเนี่ยก็มันละเอียดมากเลยนะสำหรับการดีไซน์1ช็อตเนี่ย
คือถ้าเราสมมุติว่าเราอ่านนิยายอะเวลาเขาจะเปิดเนื้อเรื่องใหม่ตอนใหม่เนี่ยในเนื้อเรื่องอะเขาก็จะต้องเขียนบรรยายว่าตัวละครนี้อยู่ในที่นี้แสงสีเป็นแบบนี้ด้วยความรู้สึกของตัวละครแบบนี้ในนั้นมีอะไรบ้างไอ้ทุกประโยคแทบจะเป็นหนึ่งพารากราฟเนี่ย เวลามันอยู่ในหนังอะภาพเดียวอะเราก็ต้องเล่าให้หมดนั่นแหละในภาพเดียว
เก็ตเลยนะถ้าอธิบายอย่างเงี้ยก็เหมือนกับการเขียนบรรยายถ้าเทียบกับนิยายก็คือนิยายอ่ะต้องเข้าใจว่ามันไม่สามารถสื่อสารออกมาด้วยภาพได้ชัดเจนขนาดนั้นมันเป็นเทคเพราะฉะนั้นต้องอธิบายให้คนเห็นภาพตามที่คนเขียนต้องการจะให้เห็น
อืม
มันก็เหมือนกับในหนังนะที่มันจะต้องรวบรัดออกมาเป็นภาพภาพเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีรายการนี้ไง
ใช่ <chuckles> อันนี้อะคือศาสตร์ของภาพยนตร์อะนะเออ ให้ภาพภาพหนึ่งเราอยากจะเล่าอะไรบ้างมันเราก็ต้องใส่ลงไปจัดองค์ประกอบอะไรทุกอย่างแล้วให้มันเล่าออกมาได้ในช็อตนั้น
ใครเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก็บองค์ประกอบอะไรพวกนี้ได้ครบอะเวลาที่เอาไปทำงานออกแบบในแขนงต่างๆเนี่ยมันเอาไปช่วย support ได้ในการทำงานของเรา
เอออีกเรื่องหนึ่งก็นั่งดูก็เพิ่งสังเกตอยู่เนี่ยอย่างช็อตเนี้ยนอกจากว่าเขาจัดองค์ประกอบเป็น symmetry แล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้แสงที่มันสาดทางหน้าต่างข้างซ้ายลงมาเป็นลำแสง
อ่า
ลงมานี่ก็คือมันเป็นการจัดแสงที่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเส้นนำสายตาให้แสงมาส่องไปที่ตัวละครทางขวานีโอของเราอ่ะ
อ่า นีโอสุกี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะนั่นมันอะไรวะ <laughs> อ๋อ
นีโอไงนีโอสุกี้
อ๋อเหรอมีด้วยเหรอชิบหายแล้ว
มี ข้ามไปเลยก็ได้โอ้โหเล่นสักครู่เขินเลยอ่ะมันคือเส้นนำสายตาเมื่อกี้ถึงเส้นนำสายตานะ
ก็เหมือนแบบให้รู้ว่าใครคือตัวละครหลักในเนี้ย ก็ทำให้รู้สึกอย่างนั้นได้เหมือนกัน
มันก็เป็นแนวเนิร์ดๆที่เอามาคุยกันถ้าใครชอบรายการเนิร์ดๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการเรียนผ่านโรงนะครับไม่ใช่เรียนผ่านโรงนะเรียนผ่านโรง
นะ <laughs>
เรียนผ่านโรงนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด Follow กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีที่คุณสามารถให้เราได้
เย้
ก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ